มื้อนี้ฝนตกเบิดมื้อเพิ่งสิหยุดเด้อค่ะ พายุเข้า ถนนก็เละเป็นตาไปได้บ่ล่ะ โอ้ย ดีๆเด้อตอมตังเอ้ย โอ้ โซเฟอร์แน่นอนอีหลี ฝนตกคืนเดียวน้ำเต็มคลองเลยค่ะ เขากำลังออก โอ้ ว้าว แสง เขากำลังออกเลยเด้อค่ะ สวยมาก สวยงามอีหลีค่ะ เป็นหยังอะลูก ไปเดี๋ยวเรากลับบ้านน้ำไหล กลับบ้านกลับบ้าน
ก้อยพ่อแม่ ก้อยพ่อแม่ก็เทสะอาดสะอาดนะกิน
ยังนี่
ตักเป็นอันนี้
หอย
หอยแม่
ได้ตัวหนึ่ง
กุ้ง ปานบักฮุ่งตำก่อน เดี๋ยวเที่ยงนี้กินตำบักฮุ่งกับหมกปลาซิวค่ะ ปลาซิวเด้อค่ะปลาซิว มื้อนี้น้ำมันไหลเข้านามันบ่สิชน ฝนตกเบิดมื้อก็เลย ได้ปลามาน้ำหลายที่ชนสิเป็นซางหมกปลาซิวเด้อค่ะ
ว้าว
เอา
แต่ละเกียร์โอ้ยเกียร์
นั่นล่ะเกียร์ อันนี้เป็นผักที่สิใส่ หมกปลาซิวเด้อค่ะตะไคร้ มีอย่างแน่มีผักกระแยง หอมบัว พริกสดเป็นลูกโดด ใบบักกูด เอามื้อนี้ได้เชฟ เป็น
เบียดมาแล้วพอดี
ผู้พิเศษ กำลังซอยกันเฮ็ดไอ้กับข้าวเด้อค่ะเฮ็ดหมกปลาซิว ที่ชนกับสาลาย แซ่บๆเด้อใส่หยังแน่แล้วนั่น โอ้ใส่เกลือกับผงชูรส อันนี้ตำพริก ตอมตัง ใส่เกลือใส่บักพริก
คนใส่ให้เบิดนั่นรสจงรสดี
เฮ้ย
อู้ปลากำลังสดๆเลยค่ะ กำลังโดดโด่งๆเลย อันนี้สูตรของพี่ชนเด้อค่ะ ใส่หอม
คนก่อนต้องคนก่อน ครับ ปิดไฟไปแล้วคนมาได้มันมุน
ตามเชฟตามเชฟ โอ้ยปลาสดขนาด ปิดฝา เปิดแก๊ส โอเค
เอาแกใหม่เนี่ยยังแถมหอม
สูตรที่ชวนตอนนี้ติดแก๊สแล้วนะคะหมกปลาซิวเดี๋ยวรอสักพักหนึ่งค่ะเดี๋ยวเราไปตำบักหุ่งก่อน เชฟตำบักหุ่งมื้อนี้ สาลายมาโชว์ฝีมือ ให้กิน สาลายนี่แฟนทิดชนเด้อค่ะ
นั่งมันข้างหัว
ใส่บักพริก
กลับบ้าน
ใส่กระเทียมบัดนี้
น้ำสดๆคือทำอะไรเลย
เอาเลยบรรเลง
ฟังแต่เสียงตำหุ่งมันจะเนี่ย
เป็นตาจวดเป็นตาจาด
จวดบ่จาดกับเบื้องจากผู้ตำกะ
โอ้ยของเนี่ยแบบนี้
สีเป็นตาแซ่บ
ยิ้มอยู่หันตำหุ่งอ่ะนะ ได้ตาด้วยนี่ ได้ตาหมดเลยเนาะ
สี่คนเลยนะ
บ้านนี้มีดบ่มีผู้ใส่
เขาเปิ้นว่ามีดบ่คมยานเมีย
รถต้นเดี๋ยว
เงียบจะไหนตัวที่
ใส่บักเขือเทศค่ะ
ผู้ใดเนาะพยายามโทรหา 09
แซ่บเวอร์เลยมื้อนี้แซ่บเวอร์
น้ำปลาร้าก็ อร่อยเด็ด แม่เหรียญ
นั่นล่ะจัดไป ใส่ปลาร้า อ๋อตัดน้ำตาลนิดหน่อยเนาะ สูตรใครก็สูตรใคร ผงนัว โอ้
เอาหอมหมดต้นเลย
มันได้ยัวอยู่
ว่าแม่
ดิ
โอ้หมกปลาซิวเริ่มหอมแล้วหมกปลาซิวเริ่มหอมแล้ว
พี่นั่งนี่
สูตรใครก็สูตรใคร แซ่บเตี๋ยโอ้ขนาดว่าท่านได้ใส่เส้นก็แซ่บแล้ว สามีบอกว่าตำแซ่บได้เรียกหอดแป้น
เรียกยังไงความได้เปลี่ยน
<laughs> ยั่วบาดนี้
ไอ้ถึงนอกกันเสียบตัวน้องนี่
ว้าว
เอา
จริงไหน พอใจไป เอาไปแดกยังน้อยปะ
ก็น้ำปลา
เสร็จแล้วค่ะ ว้าว เป็นไง โอเคเห็นปะ ผักเกษตรพร้อมหมกปลาซิว เริ่มหอมแล้วค่ะ
โอ้แสดงว่ามีน้ำอยู่
มีน้ำเยอะบ่ อ๋อใส่วิธีการฟังเสียงนะคะ
ถ้ามันมีน้ำมันสิฟดบุก
คันมีน้ำสิมีเสียงฟด
ถ้ามันมีน้ำมันสิ กินใหม่
โอ้โห
ก็กินนี่มึงเลย
หมกปลาซิวห่อนๆค่ะพี่น้อง นี่มึงโอ้ยพอดีนั่น พอดีพอดี
แต่ว่ามันกินออกก็ปิดเลย
โดยเชฟทิชชน
กินข้าวเหนียว
โอ้ได้เวลากินข้าวแล้วค่ะพี่น้อง
มาครับมานี่ทำยังไงครับนี่ทำยังไงมา
มันสิสดปานนั้น
ได้กินบ่หมกปลาซิวน่ะ ทำไมไม่กินมาไงเนี่ย
ผู้หนึ่งก็ห่วงขวด
ไอ้ห่วยครับไอ้ห่วย แตกก้อนครับ
เออ
นี่
ว้าว
เกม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 
คือว่าจาง
โอ้
จำตอนนึงเอาล่ะ
ตำบักหุ่ง หมกปลาซิว
เด็ดตัวนี้
ซุปหน่อไม้
อีสานบ้านเฮากิน
ผักเกษตร
ผักเกษตรผักเกษตรเอาแซ่บแซ่บแซ่บ
เนี่ยครับอีสานบ้านเฮา
จำของตำหูยำมัน
ปลา แซ่บพอแซ่บกระเบื้องเอาเลยค่ะบัดนี้ เกลี้ยงตับ
ท่านได้ตัง
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ กับช่องมัจฉาพาเพลินค่ะ บ๊ายบาย